สื่อมวลชนทุกท่านนะคะแล้วก็ท่านที่จะติดตามรับชมต่อจากนี้ก็วันนี้นะคะดิฉันรักชนกศรีนอกผู้แทนจากชาวบางบอนจอมทองหนองแขมวันนี้มาในฐานะโฆษกกรรมาธิการติดตาม งบประมาณนะคะจะลงมาแถลงถึงความคืบหน้าในการติดตามเรื่องตึกสกายไนน์ของกองทุนประกันสังคมซึ่งเมื่อวานเนี่ยเราได้มีการนำเรื่องนี้นะคะเข้าสู่วาระในการประชุมโดยที่เราก็มีการเชิญ ฝ่าย เลขาประกันสังคมแล้วก็ ให้เชิญในส่วนของที่พิจารณาเกี่ยวกับการลงทุนโดยที่เราได้เชิญเอกชนที่เกี่ยวข้องกับการลงทุนในตึกสกายไนน์มาด้วยก็จะมี MFC นะคะแล้วก็ เอ็ดมันไต ไนท์แฟรงค์แล้วก็ J Capital ซึ่ง J Capital เนี่ยไม่ได้มานะคะแล้วก็จะมีนักวิชาการอิสระ นักการเงินอิสระแล้วก็ผู้ประเมินอิสระที่เข้ามาให้ความเห็นอย่างเป็นกลางในกรรมาธิการเมื่อวานด้วยนะคะซึ่งก็ต้องบอกว่า ผลการพิจารณาเมื่อวานเนี่ยก็ เรียกได้ว่าทำให้เราได้ข้อมูลหลายๆอย่างที่ค่อนข้างจะแน่ชัดนะคะว่าใน การซื้อตึกในการลงทุนในตึกสกายไนน์มูลค่าเกือบ 7,000 ล้านเนี่ยมันมีข้อพิรุธสงสัยที่ นำไปสู่การลงทุนที่อาจจะไม่คุ้มค่านี้จริงๆเกิดขึ้นแล้วก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาแบ่งกันพูดเนาะซึ่งดิฉันเนี่ยก็ขอพูดในส่วนของประเด็นเรื่องการลงทุนในบทบาทการลงทุนในตึก 7,000 ล้านนี้ต้องบอกว่า กองทุน MFC เนี่ยมีบทบาทอย่างมากนะคะในการทำให้เกิดการลงทุนในตึกสกายไนน์ 7,000 ล้านนี้เพราะว่า ในกรรมาธิการเนี่ยมีการยอมรับว่าตัว MFC เองเป็นผู้เสนอตึกนี้เข้ามาให้กับกองทุนประกันสังคมในการพิจารณาในการลงทุนและสิ่งที่ เรียกว่าน่าที่จะติดตามก็คือว่าบทบาทของ MFC ในเรื่องนี้เป็นคนเสนอตึกนะคะแล้วก็เป็นผู้ประเมินราคาในชั้นแรกด้วยแล้วก็ยังเป็นผู้หา ผู้ประเมินทางการเงินอิสระเนี่ยมาให้กับกองทุนประกันสังคมถ้าเปรียบเทียบง่ายๆนะคะสมมุติว่ามีของอยู่อย่างหนึ่งที่ อยากจะเสนอขายเนี่ยแล้วนาย A เสนอขายให้กับนาย B นะคะนาย B ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วของมูลค่าเท่าไหร่ นาย A บอกว่านาย A จะช่วยประเมินจริงๆแล้วนาย B เนี่ยก็ควรที่จะหาผู้ประเมินอิสระ ที่ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับนาย A เนี่ยมาประเมินเองด้วยเพื่ออะไรเพื่อ ถ้านาย A เนี่ย ประเมินด้วยตัวเองแล้วก็จ้างผู้ประเมินด้วยตัวเองเนี่ยคุณจะรู้ได้ไงว่าสิ่งที่นาย A เสนอมาเนี่ย ไม่ได้เกิดการฮั้วกันแล้วก็เป็นข้อมูลที่เป็นข้อเท็จจริงนะคะแต่ว่าแล้วเนี่ยประกันสังคมก็ มั่นใจนะคะแล้วก็มอบหมายให้ MFC เนี่ยเป็นผู้ดำเนินการซึ่งเดี๋ยวในส่วนของการประเมินเนี่ยท่านวรพงษ์วิริยะโรจน์จะมาลงรายละเอียดให้ฟังว่ามันมีความผิดปกติยังไงนะคะแล้วก็ข้อเท็จจริงที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งที่เมื่อวานเนี่ยเราได้ในการพิจารณาก็คือว่า ในการพิจารณาเข้าซื้อตึกประเมินราคาตึกเนี่ย ผู้ที่เสนอตึกมาเนี่ยบอกว่า ตึกสกายไนน์นี้เนี่ยได้รับ LEED และ TREE นะคะพูดง่ายๆว่า เป็นใบรับรองว่าเป็นตึกสีเขียวหรือว่าเป็นตึกรักโลกซึ่ง จริงๆแล้วเนี่ยในกรรมาธิการเนี่ยก็มีการพูดว่าการมี LEED และมี TREE เนี่ยอาจจะทำให้มูลค่าของตึกเนี่ยสูงขึ้นถึง 30% ซึ่งจริงๆแล้วนักวิชาการอิสระก็แย้งว่าไอการมี LEED หรือว่ามี TREE บวกรวมกันเนี่ยจริงๆแล้วอาจจะทำให้มูลค่าของตึกเนี่ยสูงขึ้นแค่ไม่เกิน 7-10% เท่านั้นนะคะแต่ที่น่าตกใจมากกว่านั้นคือเมื่อวานเนี่ยที่เราพิจารณากันหลังจากที่ท่านสุพนัสมีนชัยนันท์ไปสืบข้อมูลมาว่าทั้ง LEED ทั้ง TREE เนี่ยที่เป็นใบ Certificate เนี่ยที่เอามาประกอบการเข้าซื้อตึกเอามาประกอบการประเมินมูลค่าเนี่ยจริงๆแล้วมีใบนี้อยู่จริงๆไหมนะคะปรากฏว่า LEED เนี่ยมีนะคะแต่ว่า TREE เนี่ยไม่มี และกองทุนประกันสังคมก็เพิ่งยอมรับในกรรมาธิการเมื่อวานว่าไม่ทราบนะคะว่า ตึกนี้เนี่ยไม่ได้รับ TREE แต่ว่าในการประเมินนะคะในการลงทุนตอนที่กำลังจะลงทุนเนี่ย เอา2ใบนี้เนี่ยมาประกอบด้วยดังนั้นที่ฉันตั้งข้อสงสัยอย่างมากค่ะว่าข้อมูลหลายๆอย่างเนี่ยที่นำเสนอมาให้กองทุนประกันสังคมลงทุนเนี่ยนอกจากไม่มีทรีแล้วเนี่ยนะคะข้อมูลอื่นๆเนี่ยเป็นข้อเท็จจริงหรือไม่นะคะแล้วก็ตัวเลขอื่นๆที่ประเมินกันแบบเว่อร์ๆเนี่ยก็ซึ่งนำมาสู่การลงทุนเนี่ย นะคะเป็นตัวเลขที่เป็นข้อเท็จจริงหรือว่าท่านเอามาจากไหนซอสไหนกันแน่เพราะว่าเมื่อวานที่คุยกันเนี่ยทุกๆคนก็ดูเหมือนจะยังมั่นใจอยู่นะคะว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าแล้วก็ตรงไปตรงมาซึ่งมันไม่สอดคล้องกับข้อเท็จจริงที่ตอนนี้เนี่ยปรากฏออกมาชัดแล้วและในส่วนของสำนักงานประกันสังคมเองเนี่ยอาการหลายๆอย่างนะคะมันออกก็คือ เอกสารที่ สำนักงานประกันสังคมส่งให้เราเนี่ยทุกหน้านะคะปั๊มหมดเลยว่าห้ามเผยแพร่ห้ามนำไปอ้างอิงซึ่งดิฉันไม่เข้าใจจริงๆว่าไอเอกสารที่มันนำมาประกอบในการตัดสินใจเนี่ยนะซึ่งเป็นผลประโยชน์ของผู้ประกันตน24 ล้านคนเนี่ย คือมันเป็นอะไรที่จะต้องห้ามเผยแพร่นะคะแล้วก็ห้ามนำไปอ้างอิงทั้งที่ท่านเนี่ยส่งให้กรรมาธิการเองแล้วท่านบอกว่าไม่ให้เรานำไปอ้างอิงคือมันเป็นไปได้ยังไงดิฉันก็งงเหมือนกันนะคะแล้วก็เอกสารที่ส่งมาเนี่ยต้องบอกว่ามันมีบางส่วนบางตอนที่ถูกตัดออก และไม่เป็นการส่งเอกสารที่ไม่ตรงไปตรงมานะคะซึ่งเดี๋ยวเราจะติดตามเรื่องนี้กันต่อไปว่ามันเป็นความตั้งใจที่จะตั้งใจที่จะตัดออกจริงๆหรือว่ามันเป็นความผิดพลาดทางเทคนิคการเปิดเผยข้อมูลนะคะของสำนักงานประกันสังคมเป็นเรื่องที่เราต้องตามต่อเดี๋ยวดิฉันขอส่งต่อให้กับท่านวรภพวิริยะโรจน์มาพูดถึงเรื่องของการประเมินนะคะ
ครับก็สวัสดีพี่น้องสื่อมวลชนนะครับผมสสวรภพวิริยโรจน์นะครับก็เป็นรองประธานคณะกรรมาธิการศึกษาการจัดทำแล้วก็ติดตามงบประมาณของสภาผู้แทนนะครับก็เมื่อวานในการประชุมนะครับก็เป็นผมก็ได้ตั้งข้อสังเกตนะครับว่าจากเอกสารที่ทางเราทางกรรมาธิการเนี่ยได้ขอทาง กองทุนประกันสังคมไทยนะครับค้นพบครับว่าในการประเมินมูลค่าทรัพย์สินก่อนการลงทุนของประกันสังคมเนี่ยมีข้อสังเกตที่น่าสงสัยเนี่ยหลายประการนะครับ ก็ค้นพบว่าครับว่าในการประเมินนะครับโดยที่ปรึกษา นักประเมินมูลค่าทรัพย์สินนะครับของที่ขึ้นทะเบียนกับกลต.นะครับ2ราย ที่เป็นส่วนสำคัญที่ทำให้ เงื่อนไขในการที่กองทุนประกันสังคมเนี่ยจะตัดสินใจลงทุนได้นะครับค้นพบครับว่ามีการประเมินมูลค่าที่เรามองว่าค่อนข้างสูงหรือว่าโอเวอร์เกินไปค่อนข้างเยอะนะครับผมยกตัวอย่างให้เห็นภาพง่ายๆนะครับ FA 2รายประเมินมูลค่าที่ดินในพื้นที่ตรงถนนอโศกดินแดงตรงนั้นนะครับสูงถึงตารางวาละ 1.4 ล้านบาทต่อตารางวา นะครับซึ่งแน่นอนครับใน ช่วงที่มีการเปิดประเด็นมาก็มีเพจทางลงทุนนะครับยกตัวอย่างเช่นทาง Solo Investor นะครับเขาก็บอก ในการวิเคราะห์หามูลค่าตลาดที่มีการประกาศขายอยู่แถวนั้นเนี่ยก็จะประกาศขายอยู่เพียงแค่1ล้านบาทต่อตารางวานะครับและถ้ายิ่งไปเทียบกับราคาประเมินที่ดินของกรมธนารักษ์ที่ประเมินมูลค่าที่ดินแถวนั้นเนี่ยอยู่ที่ 200,000 บาทต่อตารางวานะครับนั่นหมายความว่าในการประเมินมูลค่าทรัพย์สินนะครับของ นักประเมินมูลค่าทรัพย์สินนะครับให้มูลค่ามากกว่าของกรมที่ดินธนารักษ์เนี่ยครับอยู่ที่7เท่านะครับ และถ้าไปดูการประเมินต้นทุนก่อสร้างอาคารนะครับก็จะค้นพบครับว่าในส่วนของ FA 2รายนั้นเนี่ยให้การต้นทุนการก่อสร้างเนี่ยสูงกว่าไม่ว่าจะเป็นสมาคมนักประเมินมูลค่าทรัพย์สินเนี่ยถึง2เท่านะครับก็คือให้การประเมินต้นทุนก่อสร้างเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 65,000 บาทต่อตารางเมตรนะครับในขณะที่ทางสมาคมนักประเมินมูลค่าทรัพย์สินนะครับประเมินว่าอาคารที่ตึกสูงเกิน 26 ชั้นเนี่ยจะอยู่เพียงแค่ประมาณ 30,000 40,000 บาทต่อตารางเมตรเท่านั้นนะครับก็คือสูงมากกว่าถึง 80% นะครับซึ่งแน่นอนครับให้เหตุผลที่ว่า ตึก2ตึกนี้ตึกนี้เนี่ยมีใบ cer 2อันครับก็เลยมีค่าพรีเมียมในการก่อสร้างที่ค่อนข้างสูงซึ่งในการประชุมที่ปรึกษาและประเมินมูลค่าทรัพย์สินก็บอกว่าอาคารสีเขียวหรือว่า Green Building เนี่ยในประเทศไทยเนี่ยก็ไม่ได้เป็นเรื่องใหม่อะไรนะครับแล้วก็ราคาก่อสร้างที่จะมูลค่าสูงเพิ่มขึ้นเนี่ยก็จะเป็นเพียงแค่ 10% เท่านั้นไม่ใช่ถึงขั้น 80% อย่างที่มีการประเมินมูลค่าทรัพย์สินออกมานะครับ ซึ่งแน่นอนมันก็เป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้ในการประเมินมูลค่าตึกด้วยวิธีต้นทุนหรือที่ว่าในภาษาทางการเรียกว่า cost approach เนี่ยครับ จะได้ว่ามูลค่าตึกนั้นเนี่ยสูงไปถึง 8,000 ล้านบาทนะครับมากกว่าต้นทุนทางบัญชีที่มีการบันทึกไว้ไม่ว่าจะเป็นการซื้อตึกมาซื้อที่ดินมาหรือว่าการก่อสร้างเนี่ยสูงถึง2เท่านะครับก็ค้นพบครับว่าในการประเมินมูลค่าตึกเนี่ยก็คือมีการโอเวอร์ไปมากกว่าต้นทุนทางบัญชีเนี่ยถึง2เท่าเปิดประเด็นไปนะครับ หรือแม้กระทั่งการประเมินมูลค่าทรัพย์มูลค่าตึกโดยรูปแบบการประเมินรายได้หรือที่เรียกว่า income approach นะครับก็ค้นพบครับว่าการประเมิน คาดการณ์รายได้ต่างๆเนี่ยมีการประเมินคาดการณ์ที่ค่อนข้างโอเวอร์หรือว่าสูงเกินกว่าความเป็นจริงเนี่ยไปค่อนข้างมาก เพราะถ้าย้อนกลับไปอีกทีนะครับในปี 2565 ตึก Sky 9 หรือตึก Cash Tower ในตอนนั้นเนี่ยเป็นเพียงตึกร้างที่เพิ่ง renovate เสร็จนะครับยังไม่มีผู้เช่าเลยนะครับแต่ว่าในการประมาณการรายได้นะครับของทาง FA ทั้ง2รายเนี่ยก็มีการประเมินไว้ว่าจะมีผู้เช่าเนี่ยในปี 2567 เนี่ย จากไม่มีผู้เช่าเลยเนี่ยสูงขึ้นมาถึง 80% นะครับซึ่งแน่นอนครับในความเป็นจริงปีที่แล้วนะครับในปี 2567 ของจริงที่มีผู้เช่าตึกนี้อยู่เนี่ยถ้าเฉลี่ยทั้งปีเนี่ยอยู่เพียงแค่ 26% นะครับ และค่าเช่าที่ประเมินกันไว้ว่าจะได้ค่าเช่าเนี่ยก็สูงถึง700 บาทต่อตารางเมตรต่อเดือน แต่ในความเป็นจริงปีที่แล้วนะครับได้ค่าเช่าอยู่เพียงแค่550 บาทต่อตารางเมตรต่อเดือน ซึ่งแน่นอนครับการประมาณการรายได้ของทาง FA ทั้ง2รายนะครับก็จะประมาณไว้ว่าปีที่แล้ว 2567 ตึก Sky 9 นะครับ ควรจะมีรายได้เนี่ยอยู่ที่400 ล้านบาทต่อปี แต่ข้อมูลที่เราได้รับมานะครับปีที่แล้วตึก Sky 9 ก็มีรายได้เพียงแค่48 ล้านบาท นะครับนั่นหมายความว่าการประเมินการรายได้ นะครับในตอนที่ประกันสังคมลงทุนกับข้อมูลรายได้จริงๆที่เกิดขึ้นในปี 2017 คือต่างกันเกือบ10 เท่า นะครับนั่นก็คือชี้ชัดครับว่าการประมาณการรายได้ต่างๆของตึก Sky 9 ในตอนที่กองทุนประกันสังคมลงทุนเนี่ยมีการประเมินการคาดการณ์ที่ผิดไปมากถึงเกือบ10 เท่านะครับและก็แน่นอนครับเมื่อรายได้แตกต่างขนาดนี้ ในกำไรผลประกอบการในปี 2517 ก็ยังพบครับว่าตึกสกายไนน์นี้ก็ยังขาดทุนอยู่ 20 ล้านบาท นะครับดังนั้นเนี่ยมันล้วนเป็นสิ่งยืนยันครับว่าในการที่กองทุนประกันตัดสินใจลงทุนนั้นเป็นการตัดสินใจลงทุนที่ผิดพลาดนะครับจากการประมาณการที่สูงเกินจริงไปไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการต้นทุนหรือว่าเรื่องของรายได้นะครับก็เป็นเรื่องหนึ่งที่เราก็จะใช้กระบวนการในการติดตามต่อไปนะครับรายละเอียดของการดำเนินการต่อจากนี้ก็จะขอให้สสสหัสวัฒน์นะครับจากสสจากชลบุรีได้อธิบายต่อไปครับขอบคุณครับ
ถ้าให้สรุปสั้นๆครับจากการประชุมเมื่อวาน เราก็จะเห็นความผิดปกติ หลายประการด้วยกันอย่างที่ท่านรัชนกแล้วก็ท่านวรภพได้เล่าให้เราฟังนะครับทั้งกระบวนการต่างๆแล้วก็สิ่งสำคัญก็คือการประเมินมูลค่าที่ ดูยังไงก็มีความผิดปกติซึ่งตรงนี้ครับเกิดปัญหาจากบริษัทเอกชนที่เป็นผู้ประเมินล้วนๆครับเต็มๆเลยใช่ไหมครับรวมถึงเรื่องข้อเท็จจริงสำคัญคือเรื่อง ใบรับรอง LEED กับ TREE ที่ท้ายที่สุดเนี่ย เราพบข้อเท็จจริงที่ยืนยันว่าไม่มีทรี ซึ่งเป็นเหตุสำคัญนะครับให้ประกันสังคมตัดสินใจเข้าซื้อ ตึกนี้ ว่าเพราะมันมีทรีเพราะกำไรมันดีเพราะว่าราคามันไม่ได้สูงซึ่งมาจากนักลงทุนมาจากบริษัทเอกชนที่เป็นผู้ประเมินและเป็นผู้แจ้งข้อมูลให้ประกันสังคมครับซึ่งเรื่องนี้เราเห็นแล้วว่า เป็นปัญหาอย่างยิ่งเนาะถึงการดำเนินงานของบริษัทเอกชนเหล่านี้ พวกเราครับจะยื่นตรวจสอบบริษัทเอกชนเหล่านี้ ที่กลต.ครับจะยื่นกลต.ให้เข้ามาตรวจสอบบริษัทเอกชนเหล่านี้ถึงการดำเนินงานที่ผ่านมาในเคสของตึกสกายไนน์ว่านี่คือความจงใจให้มีความผิดพลาดเกิดขึ้นจงใจประเมินราคาให้สูงเกินจริงจงใจบิดเบือนข้อเท็จจริง ว่ามีทรี เพื่อให้ประกันสังคมตัดสินใจซื้อตึกนี้หรือไม่ เดี๋ยวจะส่งเรื่องให้กลต.ตรวจสอบเรื่องนี้ต่อไปครับเพราะว่าเรื่องนี้เราพิจารณาแล้วครับว่า คนที่เสียหายคือผู้ประกันตนคือกองทุนประกันสังคม ผมคิดว่าถ้าเกิดเรายังปล่อยให้เอกชนถ้าเกิดเอกชนดำเนินการนะครับถ้าเอกชนดำเนินการแบบผิดปกติแบบตั้งใจให้เกิดความผิดปกติจริงๆเนี่ย ก็เป็นเหตุให้กลต.สามารถเพิกถอนใบอนุญาตในการดำเนินงานของเอกชนเหล่านี้ได้ครับ จริงๆ นอกจากเรื่องนี้ครับผมขอส่งเสียงผู้ประกันตนทุกท่านครับคือ ทุกท่านอาจจะเห็นความผิดปกติเหล่านี้กับพวกเราเนาะแล้วก็รู้สึกว่า เฮ้ยทำอะไรได้หรือเปล่าคือผมไม่อยากให้ผู้ประกันตนหมดหวังครับ กองทุนประกันสังคมนี้เป็นกองทุนที่ดีที่สุดที่จะดูแลทุกคน เป็นเบาะรองของทุกคนจริงๆเนาะแล้วก็เราก็เห็นว่ามันมีปัญหาจริงๆครับ ไม่อยากให้ทุกคนหมดหวังครับอยากให้ทุกคนเชื่อมั่นว่ากองทุนนี้มันดีกว่านี้ได้พวกเราครับที่ผ่านมาที่เราดำเนินงานเรื่องประกันสังคมกันมาหลายเดือนที่ผ่านมาเนี่ย เราลุยต่อเต็มที่อย่างแน่นอนครับเพื่อยืนยันว่ากองทุนนี้มันต้องดีกว่านี้ อยากให้ผู้ประกันตนทุกคนจับตามองเรื่องนี้ไปกับพวกเราแล้วต่อสู้ไปกับพวกเราครับว่ากองทุนนี้มันจะเอายังไงกันต่อจะเป็นไปในทางที่ทางไหนคือที่เราคุยกันมาหลายเดือนไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเปิดเผยข้อมูลเรื่องการมีส่วนร่วมของประชาชนของผู้ประกันตนต่างๆเนี่ย เราลุยต่อเต็มที่แน่นอนครับรวมถึงเรื่องตึกสกายไนน์ด้วยเบื้องต้นครับ step แรกเรายื่นกลต.ตรวจสอบบริษัทเอกชนต่างๆที่มีส่วนร่วมในการประเมินในการดำเนินงานครั้งนี้อย่างแน่นอนครับและหลังจากนี้เราก็จะมี movement ต่อไปอย่างแน่นอนครับ
พิจารณาของกรรมาธิการติดตามงบเมื่อวานเรายืนยันว่าหลายๆอย่างที่เราได้รับข้อมูลจากสำนักงานประกันสังคมเองเนี่ยยืนยันว่าการลงทุนครั้งนี้นะคะมีข้อพิรุธสงสัยหลายอย่างที่ นำไปสู่การลงทุน ที่ผิดพลาด ที่เรียกได้ว่าอาจจะไม่คุ้มค่านะคะกับเงิน 7,000 ล้านที่กองทุนประกันสังคมได้ลงไปและพวกเราก็ ยืนยันนะคะว่าจะติดตามเรื่องนี้ต่ออันดับแรกเนี่ยอย่างที่ท่านศาสวัตรบอกว่าเราได้ เชิญกลต.เข้ามานะคะและกลต.ก็ยืนยันว่าถ้ามีการดำเนินการอย่างไร้ธรรมาภิบาลนะคะประเมินอย่างผิดพลาดแล้วก็ นำไปสู่เรียกว่าการสูญเสียผลประโยชน์ กลต.สามารถที่จะพิจารณาในการทำหรือออกมาตรการบางอย่างได้ซึ่งดิฉันก็ได้นะคะขอชาวเลขที่คุยกันเมื่อวานเอาไว้แล้วแล้วก็เราจะมีการส่งสิ่งนี้เนี่ยเพื่อไปเป็นหลักฐานนะคะในการที่พิจารณาของกรรมาธิการที่กำลังตั้งสอบเรื่องของประกันสังคมอยู่ณตอนนี้นะคะ ก็ คิดว่ามาตรการตอนนี้ที่ดำเนินการอยู่ก็ประมาณนี้นะคะแล้วก็ในอนาคตเนี่ยก็อยากให้ทุกท่านได้ติดตามนะคะว่าจะเป็นยังไงต่อเพราะว่าเรื่องไหนก็ตามที่ประชาชนไม่ให้ความสนใจนะคะแล้วก็สื่อมวลชนไม่ให้ความสนใจสุดท้ายมันก็จะหายไปนะคะในหน้าสื่อแล้วก็จะไม่มีใครที่ถูกลงโทษไม่มีผู้กระทำผิดคนไหนได้รับการลงโทษแล้วมันก็นำไปสู่เรื่องใหม่ที่เราต้องมาน่าปวดหัวกันต่อไปในอนาคตค่ะ ก็วันนี้คงประมาณนี้